สวัสดีครับ ผมโค้ชชายจาก The Aspire Club นะครับ โภชนาการง่ายๆ 4 ข้อที่ทุกคนควรรู้ไว้ ข้อที่ 1 Whole food is healthy food Healthy food เป็นคำจำกัดความที่ค่อนข้างยากและก็ซับซ้อนนะครับในการจะนิยามอาหารว่าอาหารชนิดไหนนั้น healthy หรือไม่ healthy แต่โค้ชมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับ อาหารที่เราเห็นว่าทำมาจากอะไร อาหารที่ไม่ใช่อาหารที่เป็นอาหาร processed food นั่นคืออาหารที่ healthy ยกตัวอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์และข้าวมันไก่ ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงหน้ามี 2 อย่างนะครับ โค้ชจะเลือกข้าวมันไก่ เพราะโค้ชเห็นว่ามันทำมาจากข้าวแล้วก็เนื้อไก่เนาะ แต่ถ้าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเราไม่ทราบว่าในขนมปังนั้นเป็นขนมปังที่ healthy ไหมใช้เนยแท้ไหมหรือว่าใช้น้ำมาการีนไหมแล้วเนื้อสัตว์ที่เอามาใช้ในแฮมเบอร์เกอร์นะครับส่วนมากก็จะเป็น processed meat นั่นเอง ข้อที่ 2 eat less frequency นะครับ งดการกินบ่อยๆ การกินจุบจิบ หรือการกินอาหารหลายมื้อ เพราะจะทำให้ร่างกายเราครับกระตุ้นอินซูลินออกมาเพื่อดักจับน้ำตาลที่เราย่อยจากอาหารนั่นเองทำให้การทำงานการเผาผลาญของฮอร์โมน growth hormone ของเรานะครับ มันไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นการที่ทานมื้อย่อยๆ บ่อยๆทำให้เรา burn พลังงานที่เราทานจากอาหารมื้อก่อนมา ได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็คือให้ทานน้อยๆ มื้อเข้าไว้ 2-3 มื้อเป็นต้นนะครับ ข้อที่ 3 colorize your meal หมายความว่าทำให้มื้ออาหารของเรามีความหลากหลายนะครับ ให้มี 3 4 5 สีขึ้นไป ถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับ ในสารสีต่างๆ ของผักผลไม้ก็ดี หรืออาหารที่เราทานเข้าไปก็ดีครับ ประกอบไปด้วยวิตามินแล้วก็mineral ต่างๆ ที่ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้ ในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่สามารถนำไปใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หมายความว่าการที่เราทานวิตามินเสริมก็มีข้อดีครับ ถ้าเกิดว่าเราขาด แต่ว่าในตัววิตามินเนี่ยจะประกอบไปด้วยโดสที่ค่อนข้างสูง อาจจะเกินความจำเป็นของร่างกาย แล้วก็อาจจะขาดวิตามินเพื่อนๆ ที่จะช่วยส่งเสริมให้วิตามินทำงานได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซีนะครับ ก็จะทำงานได้ดีถ้าเกิดว่ามีวิตามิน A และ E เข้ามาช่วยด้วย และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 probiotic is an old friend หมายความว่าจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับ เป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดีที่เป็นเพื่อนเก่าแก่ของเราอาศัยอยู่ในตัวเรามายาวนานหลายล้านปีแล้วครับ ตัวจุลินทรีย์พวกนี้นอกจากจะอาศัยอยู่ในระบบย่อยอาหารของเราแล้ว ยังมีส่วนช่วยทำให้เราสามารถย่อยไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะจุลินทรีย์นะครับจะส่งสัญญาณที่สมองทำให้เกิดการย่อยไขมันจากสาย fatty acid ยาวๆนะครับ ให้มันสั้นลงร่างกายก็จะสามารถดูดซึม แล้วก็เอาไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้น และแบคทีเรียบางกลุ่มนะครับ ยังจะสามารถย่อยตัว fatty acid สายสั้นๆ พวกนี้ไปเป็นพลังงานของตัวมันเองได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เรามีจุลินทรีย์ดีๆ อยู่ในระบบย่อยอาหารของเราก็จะส่งผลดีทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนัก ลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่นจุลินทรีย์ในกลุ่มของแลคโตบาซิลัสนะครับที่หาได้ในโยเกิร์ตนมเปรี้ยว หรือแม้กระทั่งอาหารที่เป็น fermented food ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิผักดองนะครับ ก็ทานให้บ่อยๆ แล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นสำหรับ 4 ข้อนี้โค้ชหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโภชนาการหรือว่าโปรแกรมการ training ก็ดี ขอให้ทุกคนนำไปปรับใช้กันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโค้ชลาไปก่อน สวัสดีครับ